สู้ภัยโควิดสวัสดีค่ะแล้วก็กลับมาพบกับเราสองคนเช่นเคย
สู้ภัยโควิดสวัสดีค่ะ
พี่กุ๊กไก่ชนกพรโพธิสารค่ะ
ค่ะและกับมอสนะคะณัฐนันท์รมค่ะ
ค่ะกับรายการพิเศษสู้ภัยโควิด -19 เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
แต่ละตอนที่ผ่านมา เราก็ว่าเรานำเสนอไปได้หลายตอนแล้วเนาะ
แต่ตอนแล้วค่ะก็มีเสียง
ค่ะ
feedback เข้ามาเยอะนะคะในการที่จะถามคำถามแล้วก็ตอบซึ่งเราก็พยายามเอาคำถามนั้นแหละค่ะมาสร้างความรู้ให้เกิดขึ้นกับทุกท่านที่ได้รับชมกันอยู่นะคะ
ค่ะ ไปเสาะแสวงหาสิ่งที่ท่านอยากรู้ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็เช่นกันค่ะน้องมอสคะพี่กุ๊กไก่ได้มีโอกาสไปที่โรงพยาบาลกาฬสินธุ์ที่โรงพยาบาลกาฬสินธุ์เนี่ยนะคะเขาจะมีห้องปลอดเชื้อ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็มีห้องความดันลบ มีห้องสำหรับตรวจหาเชื้อคนที่สงสัยว่าตัวเองเป็นกลุ่มเสี่ยง
อืม
โรคโควิด -19 ซึ่งก็คุณหมอธนาสิทธิ์หรือคุณหมอหนุ่ยเนี่ยพาไปตระเวนดูน่าสนใจมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็เลยหยิบตอนเหล่านี้แหละค่ะมาฝากกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะไปดูกันค่ะ
ห้องที่เห็นนี้เป็นห้องที่เขาเรียกว่าเป็นห้อง full negative นะครับเป็นห้องที่สำหรับรับคนไข้ ที่ติดเชื้อโควิดนะฮะคราวนี้ของโรงพยาบาลกาฬสินธุ์จริงๆเนี่ยมีห้อง full negative นะฮะอยู่2ห้องนะครับ แล้วก็ห้อง modify negative อยู่2ห้อง ในกรณีที่คนไข้ที่มีอาการเยอะก็จะเข้า full negative ฮะ ในกรณีที่มีอาการน้อยลงมานิดหนึ่งก็อยู่ที่ห้อง modify negative ส่วนในกรณีที่คนไข้มีอาการน้อยหรือแทบจะไม่มีอาการก็อยู่ที่ห้องแยกหรือเราเรียกว่าห้อง isolation นะฮะ ซึ่งรวมทั้งหมดนี้เรารับคนไข้ได้ทั้งหมดอยู่ประมาณสัก10ห้อง10รายที่โรงพยาบาลกาฬสินธุ์แต่ในกรณีที่มีการแพร่เชื้อหรือระบาดแล้วก็สามารถที่จะเปิดตึกวอร์ดอีกวอร์ดหนึ่งนะฮะที่เขาเรียกว่าเป็น cohort ward ได้อยู่อีก18รายรวมทั้งหมดนี่โรงพยาบาลกาฬสินธุ์สามารถที่จะรับคนไข้ทั้งหมดอยู่ได้ประมาณทั้งหมด28รายนะครับ ห้องนี้นี่ที่เขาเรียกว่าเป็นห้อง anteroom นะฮะห้อง anteroom นี่ก็เป็นห้องที่เวลารับคนไข้เข้ามาก็รับคนไข้ไว้ก่อนนะครับแล้วก็ห้องนี้ไว้สำหรับที่ป้องกันเชื้อที่จะแพร่กระจายออกมาจากห้องคนไข้อีกทีหนึ่งนะฮะซึ่ง anteroom ก็ยังมีติดระบบที่เขาเรียกว่าเป็น negative pressure อยู่นะครับ ป้องกันการไม่ให้มีการกระจายเชื้อไปจากห้องอีกนะฮะ ครับสำหรับห้องที่เห็นนี้เป็นห้องที่ไว้สำหรับรับคนไข้จริงนะฮะ นะครับในกรณีที่มีการติดเชื้อห้องนี้จะเป็นไอ full negative นะครับก็จะมีเตียงคนไข้มีเครื่องมอนิเตอร์แล้วก็เครื่องไว้สำหรับที่จะรองรับคนไข้นะฮะแล้วก็ห้องนี้สามารถที่จะ นำเครื่องช่วยหายใจมาใช้กับคนไข้แล้วก็ใส่ท่อช่วยหายใจคนไข้ในกรณีที่คนไข้นี้มีอาการรุนแรง ถึงขั้นต้องใส่ท่อช่วยหายใจแล้วก็ต้องให้ยาปฏิชีวนะหรือว่าให้ยาต้านไวรัสนะครับก็ต้องมาดูแลและรักษาในห้องนี้ต่อไปอีกทีหนึ่งครับ ที่เห็นนี้ก็เป็นห้องปฏิบัติการทางอนุชีวโมเลกุลนะฮะสำหรับตรวจหาเชื้อโควิดนะฮะซึ่งของเราเนี่ยได้รับงบประมาณจากทาง องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับได้ให้การสนับสนุน ในการดำเนินการตอนนี้ประมาณ5 ล้านบาทนะครับ ก็ประกอบด้วยห้องที่สำหรับการเตรียม และก็ห้องเตรียมแล้วก็ห้องเพาะหาเชื้อนะครับซึ่งวันหนึ่งเราก็จะเปิดในการตรวจคนไข้อยู่ประมาณทั้งหมด3รอบนะครับ รับคนไข้อยู่ได้3รอบแล้วก็สามารถที่จะเทสได้อยู่ประมาณสัก ระหว่าง100ถึง150รายต่อวันนะครับแล้วก็สามารถที่จะออกผลได้ภายในเวลาประมาณถึง3 ถึง 4 ชั่วโมงนะครับโดยขั้นตอนแต่ละขั้นตอนนะครับ
เป็นห้องปฏิบัติการ PCR นะครับซึ่งใช้ตรวจในโควิดนะครับ จริงๆแล้วพวกเราก็ มีทีมที่จะต้องตรวจตรงนี้คือจะต้องใช้คนที่มี ความรู้ความสามารถเฉพาะทีมเราก็มี4คนนะที่ใช้ตรวจ ก็หมุนเวียนเปลี่ยนกันนะครับ เพื่อที่จะให้บริการนะครับ ก็ที่ตรวจมาก็ประมาณ 1,000 กว่าพันกว่าเทสนะที่ใช้ตรวจนั้น เราเริ่มให้บริการมาตั้งแต่เดือน วันที่1กันยานะฮะ จนถึงปัจจุบันนะครับ
ในกรณีที่ท่านที่มีอาการนะฮะหรือว่ามีความสงสัยหรือว่ามีการที่จะไปสัมผัสกับคนที่เขาเป็นหรือว่ามาจากพื้นที่ที่สุ่มเสี่ยงแล้วก็สงสัยว่าตัวเองจะเป็นเนี่ยนะฮะสามารถเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิดที่โรงพยาบาลกาฬสินธุ์ได้เลยนะครับแล้วก็ สามารถเข้ารับการรักษาโดยที่ไม่จำเป็นต้องเสียค่าใช้จ่ายอย่างไรนะครับก็ขอให้แจ้งความจำนงแล้วก็แจ้งกับเจ้าหน้าที่ทางสาธารณสุขนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง โรงพยาบาลชุมชนนะฮะรพ.สต.หรือว่ามาที่โรงพยาบาลกาฬสินธุ์ได้เลยนะครับ
ถือได้ว่าเป็นการเตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่นะคะ
ใช่ค่ะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเวลาไปสอบสวนโรคทำไมเรารู้ผลได้ภายในวัน2วัน
ค่ะ ค่ะทำไมเร็ว
คือเราสามารถตรวจหาเชื้อได้เองที่นี่เราไม่ต้องส่งต่อเหมือนอย่างที่ระลอกเดิมที่ผ่านมาเนี่ยเราต้องส่งไปที่ขอนแก่น
ค่ะ ค่ะ
กว่าจะเดินทางกลับมาก็ผ่านไปเกือบ1สัปดาห์
ค่ะ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่อยากให้ใครไป
ถูกต้องค่ะ
ใช่ค่ะแต่ถ้าไปแล้วจะเห็นได้เลยนะคะว่าที่โรงพยาบาลเนี่ยเขามีการใช้มาตรการที่เคร่งครัดมาก
ค่ะ
ก่อนเข้าไปก็จะมีการตรวจคัดกรองแล้วก็ที่สำคัญคือใครที่เป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลหรือมีอาการทางระบบทางเดินหายใจเขาจะแยกออกไปอีกและแยกไว้เลยค่ะ
แยกไว้เลย ค่ะค่ะ
เป็นสิ่งที่ดีนะคะเป็นการเตือนแล้วก็คัดกรองไว้ก่อนค่ะ
ใช่ค่ะถือได้ว่าได้เป็นการสร้างความมั่นใจต่อทุกคนนะคะแต่ว่าก็ทั้งนั้นก็อย่าตระหนกนะคะให้ตระหนักรู้ไว้นะคะแล้วก็ให้รับทราบไว้ว่าถ้าเกิดเป็นขึ้นมาจริงๆก็มีมาตรการรองรับด้วยความพร้อมของเจ้าหน้าที่ทุกท่านด้วยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะไปไหนมาไหนอย่าลืมใส่หน้ากากด้วยนะคะวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ
หน้ากาก ค่ะ ลาไปแล้วค่ะสู้ภัยโควิดสวัสดีค่ะ
สู้ภัยโควิดสวัสดีค่ะ